วันนี้วันที่เอ่อเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีเอ่อคุณพ่อพร้อมพรหมรักษา
ค่ะ
นะคุณชื่ออะไร
ชื่อประมวลนิช พรหมรักษาค่ะ
เป็นลูกสาว
เป็นลูกสาวค่ะ
คุณพ่อพร้อมเนี่ยอายุ เก้าสิบ นะครับ เอ่อเป็นพาร์กินสันมา สิบปีใช่ไหมครับรักษาที่โรงพยาบาลมา
สิบปีสิบปีค่ะ
สิบ ปี
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ยังมีอาการสั่นอยู่นะครับ มาหาผมเนี่ยเวลาทุ่มครึ่งนะครับ แล้วเวลา เอ่อ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเนี่ย ผมก็หยด เอ่อ น้ำ น้ำมันสมุนไพรก็คือน้ำมันกัญชาเนี่ยให้นะครับ ที่ใต้ลิ้นเนี่ยหนึ่งหยดนะ แต่ก็ยังมีอาการสั่นอยู่บ้างนะครับ แล้วก็พอผ่านไปได้อีก สิบ นาที ผมก็หยดให้หนึ่งหยดนะครับ ก็คือทุ่มสี่สิบเจ็ด ครั้งแรกหยดที่ทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ <coughs> พอทุ่มสี่สิบเจ็ด หยดเป็นหยดที่สองนะครับ พอเวลา เอ่อ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที ผ่านไปได้เจ็ดนาทีเนี่ย อาการที่สั่นเมื่อกี้สั่นเด็กๆแล้วก็หยุดนิ่งสงบนะครับ ทำไมถึงให้หยด เอ่อ ห่างกันนะ จริงๆเนี่ยมาถามประวัติคนไข้ ก็บอกว่าคุณพ่อพร้อมเนี่ย เมื่อก่อนก่อนที่จะป่วยเนี่ยแข็งแรงมากนะ วิ่งจากอะไรบ้านที่อยู่
สมุทรปราการและมากล้วยน้ำไทยค่ะ
สมุทรปราการ อ่า วิ่งมา ผมก็เลยบอกเออ คุณพ่อพร้อมเนี่ย ตอนหนุ่มๆเนี่ยแข็งแรง เพราะฉะนั้น receptor ในร่างกายเนี่ยแข็งแรง จากที่เห็นอายุ เก้าสิบ ให้หยดนึงเนี่ยไม่อยู่ ก็เลยให้เพิ่มเป็นสองหยดนะ พอสองหยดปุ๊บเจ็ดนาทีเนี่ยหยุดสั่น เมื่อกี้สั่นมากกว่านี้นะ นี่ก็สั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่ายาสารสกัดเนี่ยนะครับ เอ่อ สามารถที่จะรักษาอาการสั่นของโรคพาร์กินสันเนี่ยได้ดีนะครับ ไม่เกิน สิบห้า นาทีที่ผมรักษามาเป็นสิบ สิบเคสเนี่ยก็จะหยุดสั่นนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ต่อเนื่องเนี่ยก็ทราบว่ากลางคืนไม่นอนนะ พอกลางคืนไม่นอนเนี่ยนะครับ ในห่วงเวลาเที่ยง เอ่อ ตีหนึ่งถึง เอ่อ เที่ยงคืนถึงตีสามเนี่ย เป็นช่วงการทำงานของ เอ่อ โกรทฮอร์โมน นะจริงๆอ่ะก็คือในแพทย์แผนไทยผมเนี่ยเขาเรียกปิตตะนะครับ ก็คือพันธะอพันธะแล้วก็กำเดา มันเป็นช่วงเวลาทำงานของปิตตะ แต่พอไม่นอนปุ๊บเนี่ยโกรทฮอร์โมนก็ไม่หลั่ง ไม่หลั่งมาก็ไม่ได้มาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของคนอายุ เก้าสิบ เนี่ย นั่นก็มีแต่คุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าอะไรนะครับ
รักษาไม่หาย มีแต่ทรงกับทรุดอะค่ะ
อ่า ใช่ไหม ก็มีแต่ส่งกับซุดนะครับ คืออันเนี้ยยังสั่น ถ้าเลิกสั่นเมื่อไหร่ก็แย่ เพราะประสาทไม่สั่งให้กล้ามเนื้อออร์แกนต่างๆเนี่ยทำงาน เคี้ยวข้าวก็ไม่ได้ กลืนก็ไม่ได้อะไรก็อดตายไปนะครับ แต่อันเนี้ยถือว่า เอ่อ โชคดี แล้วก็โทรมาหาผมตอนประมาณสัก ห้าโมงกว่า
ห้าโมงกว่าค่ะ
ห้าโมงกว่าผมก็บอกให้มาเลยนะครับ ก็มาถึงบ้านผมทุ่มกว่า นะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณ
ตก
สุพจน์รัศมีสวนสร้อย เพราะว่าผู้ป่วยกับลูกสาวเนี่ยที่มาเนี่ย
ฟังรายการ
ไม่รู้จักผม ผมก็ไม่รู้จักแต่ฟังรายการสายด่วนเพื่อชีวิต
ใช่
นะของที่คุณสุพจน์เนี่ยสัมภาษณ์ผม แล้วคุณสุพจน์เนี่ยก็เป็นสะพานบุญให้กับ ผู้แก่แม่เฒ่าเนี่ย นะได้มารับยาจากผมหรือได้มารับคำปรึกษาจากผมนะครับ นอกจากผมจะให้สารสกัดแล้วเนี่ยผมก็ยังมีตัว พิมเสนน้ำที่ผสมพิเศษนะครับใส่ ซี บี ดี ที เอช ซี ลงไปนะก็ให้ดม นะผู้ป่วยเนี่ยก็จะ ดมสูดดมขึ้นไปนะก็จะมีอาการที่สดชื่นนะครับแล้วก็ฟื้นตัวเร็วนะครับ ก็วิธีใช้เนี่ยผมได้บอกแล้วนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งเห็นว่าพี่สาวเป็นอะไรนะ
งูสวัสด์ค่ะ
เป็นงูสวัสด์งูสวัสด์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบเจ็ดโรคในคัมภีร์พระคัมภีร์ตักกศิลา ว่าด้วยไข้พิษไข้กาฬ นะครับเดิมทีเราเรียกว่างูตวัด นะครับแล้ว งูสวัสด์เนี่ยก็คือไวรัสชนิดหนึ่ง นะที่ไม่หายขาดหรอก นะครับ ในแพทย์แผนไทยเราเนี่ยก็จะใช้ยาก็คือพยายอ หรือเสลดพังพรตัวเมียเนี่ยรักษาจะเป็นครีมทาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยาในพระคัมภีร์ตักกศิลาเนี่ย ระบุให้ใช้ยาห้าราก นะครับซึ่งประกอบด้วย รากย่านาง รากคนทา นะครับ รากยายม่อมเท้ายายม่อมรากชิงชี่แล้วก็รากมะเดื่อชุมพร นั้นยาห้ารากเนี่ยเป็นยาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ในการที่จะแก้เรื่องไวรัสหรือแก้เรื่องของโรคในพระคัมภีร์ตักกศิลา นะครับ นี้ผมก็ได้ให้ทาแล้วก็แนะนำให้ไปแล้วนะครับนอกจากยาห้ารากแล้วเนี่ยก็ยังมีก็ยังให้ยาตำรับเนี้ยเป็นยาที่ผมปรุงขึ้นมานะครับโดยได้รับความเมตตาจากอาจารย์ทิวาราตรีหรืออาจารย์ฝนฟ้าผมก็เลยตั้งชื่อให้เป็นอนุสรณ์ท่านว่ายาพิรุณภากา นะครับก็ใช้ฉีด ที่ตุ่มพุพอง นะครับก็เหมือนประสาทผิวภายนอกแหละ นะครับก็จะช่วยให้ตุ่มพุพองเนี่ยหายลดอาการเจ็บปวดลงอย่างเร็วพลันนะนี่ก็คือยาพิรุณภากานะครับแล้วมีอีกตัวก็คือยา ชำระน้ำเหลืองยาแก้น้ำเหลืองเสียนะครับก็จะให้พี่สาวที่เป็นงูสวัสด์เนี่ยทาร่วมด้วย นะครับก็ อันนะฮะก็ ต่อไปผมก็จะ ช่วยเหลือ คราวนี้ถ้าต่อไปยาขาดเนี่ยเรามีไลน์กันแล้ว นะครับ ยาขาดยาหมดเนี่ย ไม่ต้องมาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะส่งไปรษณีย์ไปให้ นะครับซึ่ง วันนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะดูอาการคนไข้แล้วก็อยากจะแนะนำให้การรักษา นะครับ อย่างเงี้ยหยุดแล้วเนี่ยเห็นไหม แล้วเนี่ย <laughs> อาจจะอยู่ถึงร้อยนะ <laughs> ก็ไม่รู้หมอคนรักษากับคนไข้เนี่ย <laughs> ใครไปก่อนกัน นะครับนั่นก็ ก็ดีผมก็ดีใจนะฮะที่ว่า จากมาสั่นเด็กๆเนี่ยหยุดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าหยุด